ไม่เชื่อ ไปยังไงวะ <laughs> อย่างเงี้ย ไม่เชื่อแบบฮะจริงเหรออะไรเงี้ย บอกว่าไปกับแบรนด์เครื่องประดับระดับโลก นี่ก็เลยแบบ รอ แค่นั้น รู้สึกแบบรอ โอเค ฝ้ายเก็บความดีใจเอาไว้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ กลัวอะไรคลาดเคลื่อน เอาละไม่กล้าบอกใครเลยไม่นั่ง <laughs> เหม่อเลยอะ จน จองที่พัก จองตั๋วมาให้แล้วแล้วก็แบบ โอเคเราจะได้ไปกันแล้วนะจนวันที่ถือพาสปอร์ต โอเค ของจริงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันที่ประกาศให้แฟนๆได้รู้อะ เชื่อไหมว่าฝ้ายอะนั่งอยู่ข้างหน้าไม่ได้เป็นคน sensitive นะแต่พอเวลาแม่งเห็นคนที่ดีใจกับเราแล้วเขาแม่งแบบกรี๊ดแทนเราตัวโยนเลยอะมันแบบมันรู้สึกว่าแบบ โอเคจะไม่ทำให้ผิดหวังนะคะอย่างเงี้ย อุ้ยวันที่เดินลงมาไม่ต้องเดินทางเดินลงมาจากบันไดอะ ยังหาบันไดที่ว่าเราต้องลงลิฟต์ป่ะอ๋อไม่ไม่เขาต้องลงบันไดกันนะมันเป็นแลนด์มาร์คอ๋อล้อล้อล้ออะไรอย่างเงี้ย ตลกวันนั้นน่ะเป็นอะไรที่แบบตลกมันประหม่ามันคืองานระดับโลกอ่ะมันเป็นแบบเทศกาลหนังเมืองคานอ่ะสิ่งเดียวที่รู้สึกแล้วรู้สึกว่าทำได้ก็คือการมองกล้องแล้วยืนอยู่นิ่งๆไม่ต้องเดินอ่ะนั่นน่ะคือสิ่งเดียวที่รู้สึกว่า โอเค <laughs> relax เหมือนยืนเฉยๆถือว่าเป็นความภูมิใจที่เราได้ร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกแล้วเรารู้สึกว่า ขอบคุณโอกาสดีๆมากๆที่สำคัญรู้ว่าอะไรที่ไม่เป็นสิ่งที่ฝ้ายรู้สึกภูมิใจไปมากกว่านั้น คือฝ้ายอะได้นอน ได้ตื่น พร้อมแฟนคลับอะ คือ time zone มันต่างกันนอนไม่หลับนะนอนไม่หลับถ่ายทวิตอยู่อย่างนั้นอะ ถ่ายอยู่อย่างนั้นคือแบบจนพี่อายบอกว่านอนได้แล้วเลิกจับโทรศัพท์แต่มันก็เป็น moment ที่ดีนะ มันเป็น moment ที่ดีอะและยิ่งเห็นแฟนๆยืนรอแล้วแบบมีป้ายด้วยแล้วมีคนมาบอกว่า โหย เขาตะโกนกันดังมากเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบก็ดีใจอะดีใจ
<laughs>
ไม่ได้เจอกันเลยมีถามอะพี่ฝ้ายไปวันไหนอะอิงค่ะอิงฟ้าพี่ฝ้ายไปวันไหนหุยอดเจอเลย แบบ ไม่ได้เจอกันเลยฝ้ายไปเขากลับไม่เจอเขาไปเจอกันหมดเลยมีฝ้ายคนเดียวที่ไม่เจอใครเห็นปะชีวิตมันจะสันโดษอะมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้มันก็สันโดษอยู่ดีอะทั้งที่แบบเฮ้ยอิงก็ไปคนนั้นก็ไปน้องเบคก็ไปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยได้เจอได้เจอได้เจออะไรอย่างเงี้ยดีใจดีใจอ๋อไปคนละวัน มันจะมีใครวะมันจะมีใครอดหลับอดนอนเพื่อเทรนไม่เคยเจออะ แต่พอครั้งเนี้ย คือบ้านเรามันแบบเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อยู่แล้วอะเราก็ต้องทำเต็มที่อยู่แล้วอะ ก็มาดิครับอะไรอย่างเงี้ยพร้อมแล้วถึงขนาดบนโกนหัวกันมั่งอะไรมั่งคือแบบจริงเหรอวะมันเป็นกันจริงๆเหรอวะคือแบบ สุดโต่งกันมากเลยนะทุกคนฟังไว้นะคะการที่ทุกคนบนแปลกๆบางทีมันอาจจะคลาดเคลื่อนได้ให้ทุกคนกลับมาสู่สภาวะปกติกันนะคะทุกคนอย่าหาทำแล้วคนชอบบอกว่า หัวหน้าด้อมเป็นยังไงศิลปินเป็นยังไงลูกด้อมก็เป็นอย่างนั้นแหละ ผิดจ้ะ เธอยังไม่สุดโต่งขนาดนั้น แน่จริงเธอก็ทำให้เห็นดีโอ๊ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเราไม่ท้าทายอำนาจ พูดง่ายๆก็คือมักม่วนกันแบบจอยสุดเพราะว่าแบบแต่งตัวคือแบบโอ้โห ทำไมมันแบบมันสนุกอ่ะไม่มีใครอยากจะเข้าไปข้างในเลยนี่แบบ <laughs> มันจอยกันเองอ่ะแล้วทุกคนสนุกมากกับการที่ชั้นบ้านนี้ทำ giveaway แบบนี้บ้านนั้นทำ giveaway แบบนั้นนี่ทีมงานฝ้าย ไปดอยขอ giveaway เขามาเนียนเป็นแฟนคลับมั่งอะไรมั่งทุกคนก็อยากได้เพราะว่ามันน่ารัก แล้วทุกคนเชื่อไหมว่าสิ่งเหล่านี้ฝ้ายก็อยากได้ <laughs> ถ้าครั้งหน้านะคะพูดตรงนี้เลย รวบรวมแล้วเอามาให้ทีมงานว่าอันนี้ของพี่ฝ้ายฝ้ายอยากได้ giveaway ของแฟนคลับทุกงานแต่ฝ้ายไม่เคยได้เลยได้บางทีอันเล็กอันน้อยอะไรเงี้ยอยากได้ที่แบบเขาแบบเสร็จงานแล้วเขาถ่ายรูปลงอ่ะ อันนี้ของบ้านนี้นี้นี้แบบเยอะมาก วอนนะคะ คุณอย่าทำเหมือนฝ้ายไม่มีตัวตนนะคุณต้องให้ด้วยเพราะว่าต้องการอยากได้มันน่ารักมากน่ารักจริงๆ ขอบคุณเนี่ยเขาได้ยินคำขอบคุณจากฝ้ายแบบ มาตลอดอยู่แล้วสิ่งที่ฝ้ายอยากบอกกับแฟนๆคือ ฝ้ายอยากให้แฟนๆอะ ดูแลตัวเองให้ดี ดูแลตัวเองแทนฝ้ายหน่อย เขาใช้ความรักทั้งหมดที่มี ให้กับฝ้าย ฝ้ายรับรู้ได้นะ แต่ฝ้ายไม่สามารถที่จะไปอยู่ข้างเขาเหมือนที่ทุกคนที่มาหาฝ้ายได้อะ แต่วันที่เรามาเจอกันวันที่เราได้มาหากันอะ ฝ้ายจะพูดกับเขาเสมอว่ายูไม่ต้องพูดวันนี้เหนื่อยใช่ไหม ขอบคุณมากที่มา ช่วยดูแลตัวเองดีๆ แล้วเรารอวันที่เราจะได้เจอกันอีกในทุกๆครั้งทุกๆครั้งไปนะ อะไรอย่างเงี้ย ฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายเป็นห่วงแฟนๆแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความสุขนึกออกปะมันมีความสุขมาก มันหาโมเมนต์แบบนี้ไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ทุกๆครั้งมันเลยสำคัญกับฝ้ายทุกครั้งที่ได้เจอ แล้วฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายแบบ ขอบคุณทุกการมีอยู่ของแฟนๆอยากจะแบบ ขอบคุณกี่พันครั้งมันก็ไม่พอสำหรับความรักที่คนคนหนึ่งสามารถรักใครได้โดยที่รักและหวังดีกับคนคนนี้มันหายากมากนะแล้วฝ้ายก็รู้สึกว่าไม่ว่าแฟนๆฝ้ายจะเป็นเพศไหนเป็นใคร ฝ้ายรู้สึกฝ้ายรักแฟนๆของฝ้ายทุกคน แล้วฝ้ายก็ปรารถนาดีกับแฟนๆของฝ้ายทุกคนและยินดีดีใจทุกครั้งที่ได้เจอ เขาคือบุคคลสำคัญสำหรับฝ้าย เขาคือคนสำคัญ สำหรับฝ้ายมันจะไม่มีความหมายเลยถ้า ไม่มีพวกเขาเหล่านั้นอยู่ตรงนี้ วันนี้ ครอบครัวฝ้ายมันใหญ่ขึ้น แล้วฝ้ายก็ขอบคุณแฟนๆทุกครั้งไม่ว่าทุกเรื่องหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ฝ้ายทำฝ้ายรู้สึกว่าวันนี้ มีคนบอกว่า เฮ้ยพรุ่งนี้พี่ฝ้ายจะมีงานอะไรพี่ฝ้ายจะแต่งหน้าแบบไหนพี่ฝ้ายจะแต่งตัวยังไงมันมีคนรอเราอยู่อะ แล้วมันดีใจทุกครั้งนะมันดีใจทุกครั้งที่ได้เจอที่ได้เห็น ฝ้ายไม่เคยเหนื่อยเลยที่เวลาต้องไปเจอแฟนๆเป็นพัน มันรู้สึกแค่ว่า มาหาแล้วนะอยู่ตรงนี้แล้วนะอะไรเงี้ยเหนื่อยใช่ไหมไม่ใช่แค่เขาถามเราว่าเราเหนื่อยใช่ไหมบางคนที่มาหาฝ้ายอ่ะเขาแค่อยากได้ยินคำว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ฉันจะสอบแล้วนะพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของฉันนะเขาเลือกที่จะมาหาฝ้ายในวันที่เขาเป็นวันสำคัญของเขาแสดงว่าเราก็สำคัญกับเขาเพราะฉะนั้นก็อยากให้เขารู้เช่นกันว่าพวกเขาก็คือสำคัญกับฝ้ายเหมือนกันนั่นคือสิ่งที่ฝ้ายได้รับมากๆมัน fulfill มันแบบ made my day มากเลย happy
ขอฉันขยับเข้าไปอีกนิดใกล้ชิดอีกหน่อยดวงใจ น้อยๆให้ฉันนั้นคอยดูแลเปรียบดังรักแท้ที่ให้เธอ เป็นของเธอเสมอต่อจากนี้ ขอเป็นที่หนึ่งในดวงใจ ขอเป็นที่หนึ่งในดวงใจ ขอเป็นที่หนึ่งในดวงใจ